นี่แอร์วันนี้พ่อเธอจะมาเป็นวิทยากรพาเราเดินชมศูนย์หรือเปล่าจ๊ะ
ของมันแน่อยู่แล้วจ้ะวันนี้เนี่ยพ่อฉันหล่อสุดเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้ผมได้รับมอบหมายให้เป็นวิทยากร พาน้องๆนักศึกษาชมศูนย์จัดการกากกัมมันตรังสีของเรา มีใครพอจะทราบไหมครับว่ากัมมันตรังสีคืออะไร
หนูค่ะ คือวัสดุที่อยู่ในรูปของแข็งของเหลวหรือก๊าซที่ประกอบหรือปนเปื้อนไปด้วยสารกัมมันตรังสี หรืออาจเป็นวัสดุสารกัมมันตรังสีที่เลิกใช้แล้วค่ะ
โอ้โห เก่งมากเลยนะครับ จริงๆ แล้วกัมมันตรังสีเนี่ยจัดเป็นวัสดุเหลือใช้จากการใช้ประโยชน์จากพลังงานนิวเคลียร์และก็รังสีต่างๆ ทางด้านการแพทย์ การเกษตร อุตสาหกรรม และก็รวมไปถึงการศึกษาวิจัยด้วย ยอดเยี่ยมครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการจัดการกากกัมมันตรังสีนะครับว่ามีวิธีการจัดการอย่างไรบ้างนะครับ
ก่อนอื่นนะครับเราจะคัดแยกประเภทและชนิดของกาก จากนั้นก็จะรวบรวมนำไปบำบัดหรือปรับสภาพ เพื่อให้กากกัมมันตรังสีเหล่านี้อยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมในการขนส่งและการเก็บรักษา ก่อนจะขนย้ายไปเก็บรักษาในที่ที่ปลอดภัยครับ
แล้วศูนย์จัดการกากกัมมันตรังสีเนี่ยมีงานบริการอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าคะ
มีสิครับ นอกจากทางศูนย์ของเรานะครับจะมีบริการจัดการกากกัมมันตรังสี เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับประชาชนแล้วนะครับ ยังมีบริการวิเคราะห์น้ำทิ้งทางรังสี บริการชำระความเปรอะเปื้อนทางรังสี รวมไปถึงบริการขนย้ายกากกัมมันตรังสี และที่สำคัญนะครับ มีงานด้านฝึกอบรม การจัดการด้านกากกัมมันตรังสีอีกด้วยนะครับ
แล้วกากกัมมันตรังสีที่ปรับสภาพแล้วจะนำไปเก็บไว้ที่ไหนเหรอคะ
ก็จะมีการนำไปบรรจุในภาชนะที่เหมาะสม ก่อนที่จะนำไปเก็บรักษาไว้ที่โรงเก็บรักษากากกัมมันตรังสีครับ ทั้งนี้นะครับเราจะเน้นความถูกต้องทางวิชาการ โดยเน้นความปลอดภัยเป็นหัวใจสำคัญเลยครับ
อ๋อ แบบนี้ก็มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสิเนอะเนี่ย
สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ องค์การมหาชน